วิธีรับประทานยาโรคพาร์กินสันให้มีประสิทธิภาพควรทำอย่างไร สวัสดีค่ะ พรทิพย์จงสันติสุข พยาบาลวิชาชีพเชี่ยวชาญด้านโรคพาร์กินสันค่ะ ยารักษาโรคพาร์กินสันมีหลายกลุ่มนะคะ วันนี้จะขอพูดถึงยากลุ่มลีโวโดปาค่ะ ซึ่งเป็นยาที่รักษาโรคพาร์กินสันที่มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ โดยส่วนมากคุณหมอจะเริ่มใช้ยาตัวนี้ก่อนนะคะ หากคนไข้รับประทานยาพาร์กินสันให้มีประสิทธิภาพจะทำให้ควบคุมอาการของโรคได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ยากลุ่มลีโวโดปาควรรับประทานขณะที่ท้องว่าง หมายความว่าควรรับประทานถ้าก่อนอาหารควรจะรับประทานก่อนอาหาร สามสิบ นาทีนะคะ แต่ถ้ารับประทานหลังรับประทานอาหารควรจะทานหลังมื้ออาหารอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานยาพร้อมกับมื้ออาหารที่เป็นโปรตีน แต่โปรตีนก็มีส่วนสำคัญสำหรับคนไข้นะคะ เพราะฉะนั้นควรจัดตารางอาหารให้มีมื้อโปรตีนให้เหมาะสมในแต่ละวัน แต่ให้พึงระวังไว้ว่าควรห่างจากมื้อยาค่ะ อาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่วเหลืองนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ควรจะรับประทานยาให้เหมาะสมตามที่คุณหมอแจ้งไว้นะคะ คือรับประทานยาให้ถูกขนาด ตรงต่อเวลาตามที่คุณหมอกำหนดไว้ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ